วัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรเด่นบนชนมา มาดูอีกเด่นสิบ บนเด่นสิบบนเลยนี่ สระอีนี่ เด่นสิบบน เราไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ ไม่ยากไปแล้ว <laughs> ลืมไป มาดูกันเลยเราจะใช้ที่ที่แต้มไว้ แสนหนึ่งครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง สิบ ล่างหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่สิบบนชนมา สิบบนแม่นแม่น ชนเรือมา ใส่เครื่องคิดเลขมันจังไหวหรือว่า บ่ใส่ มามาดูกันเลยดูกันเลย ใช้สูตรที่หนึ่งก่อนตอนนี้ที่สอง มันมัววะ ไม่ได้เล็งสีเล็งแสง เขียนไว้เรียบร้อยแล้วบวกกันเลยจ้า แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ไปสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าแถมห้าตัว บวกหนึ่งด้วยสนุ บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกนะคะ ต่อมาสูตรที่สอง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ เป็นแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็น สี่บวกสองเป็นหก บวกหนึ่งกันตัวเนาะ บวกหนึ่งเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด แปดเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าหก แปดเก้าศูนย์ นี่เลย บวกตามนี้เลย บวกตามหนึ่งสองสาม บวกหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็น สอง มาเลย สามห้าหกแปด เอฟ ซี ว่าตั้งเลขไม่ถูก ตั้งถูกอยู่แต่บวกกัน อย่างสี่บวกสี่ก็เอาแปดมาเลย แล้วเราจะไปสลัดเอามาทีละตัวทำไมล่ะเนาะ ต้องโง่ไว้บ้าง <laughs> ต้องทำเป็นโง่ไว้บ้าง สลาดมาก เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม เอาสาม สี่ หก เจ็ด แปด ต่อมาแปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกเก้าเป็นสิบ เจ็ด เลย แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกเก้าเป็น เก้า หกบวกเก้า เก้าละสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นห้าตัวนี้ โอ้ เป็นห้า ห้า ห้า เอาใหม่ เอาใหม่ เป็นห้า ห้า แล้วก็หก หก แล้วก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกห้า ห้าแล้วหก เจ็ด แปด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ สอง แปดบวกสอง แปดบวกหก เป็นสิบสี่บวกสอง หก เจ็ด แปด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม <laughs> หนึ่ง ศูนย์ เลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เอาแฮมบวกบวกบวกเขียนไปแล้ว ศูนย์ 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 เดี๋ยวได้ลบก่อน มันผิด เออ ยังไม่บวกเขียนเลย มือไวไว <laughs> สมองซ่าสา <laughs> ทำไมมันเป็นจังซี่ ลบด้วยมือไอ้ลบ บวกผิด ยังบวกบวกอยู่เราเขียนไปเลย เออ แต้มใหม่แต้มใหม่ ใหม่ใหม่ ลัดก้อนในจังหมอเฮ็ดเนาะลัดลัดก้อนจังไหม คือมึกมันแห้ง แปดบวกหกเป็นสิบสี่สี่บวกสองเป็นหก หก เจ็ดเขียนบอกเลย หกเจ็ด แปดบวกสามแปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองบวกห้า เป็นเจ็ด เห็นบ่ว่า เขียนออกว่าเจ็ด เก้า ศูนย์หนึ่ง แปดบวกสี่เป็น โอ้ยบวกแล้วแปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองบวกสามสิบร้อยสิบสามสี่สิบห้าสิบห้าบวกเป็นสิบ ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า สี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ด แม่นบ่ ห้าหก ห้าหกเก้าเก้าบวกแปดเป็น เจ็ดตัวนี้ เอาไปผิดบอกว่าบ่ลงตัว เป็นละเก้าสิบสิบเอ็ด มันเป็นเจ็ด หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สองจะผิดหรือถูกไม่รู้เอาตัวสงสัยจะเขียนผิด ต่อมาก็คือ สี่บวกสามเป็นเจ็ดแปดแปดเป็นสิบหกเป็นสาม สี่หกเจ็ด แปด หกบวกหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกแปดเป็นเก้า ศูนย์สองสามสี่ เอาผลลัพธ์มันถือก็พอแล้วเนาะ <laughs> สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหกเอาหกมา เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งผิดถูกขออภัย มาดูอีกฝั่ง มาดูอีกฝั่งนี้ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า ใครได้มันเดินแต้มไปเลยนี่ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแปดบวกห้าเป็นละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สามสี่ห้า บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งสามครั้ง ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่งสอง สามสี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่บวกสองเป็นหกเจ็ดแปดเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกสองเป็นสิบหนึ่งสองสาม สี่บวกหกเป็นสิบได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่บวกหกเป็นสิบได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้ศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ ห้าหกเจ็ด พอสีเขียนเลข <laughs> พอสีเขียนเลขมันจะคิดไปก่อน ตัวที่ชนนะคะไม่ชนตัวนี้ไม่ชน ผิดฝั่งนี้ผิด ออกไปที่เจ็ดเก้า ไม่ชน ตัวนี้เก้ามี แปดมีหกเจ็ดมีหมดเลย ออกไปที่หก เข้ามาที่หก ไม่ชนกันเลย ชนหมดแล้วหกแปดเก้าส่วนสามตัวหกแปดเก้า มาที่หกสาม ตัวนี้ส่วนมาที่ เก้าหนึ่ง ห้าไม่ชนมันออกเก้าห้า โอ้ แปดเก้าเลยมันศูนย์ที่เก้าอยู่ <laughs> เขียนเขียนผิดแปดเก้าเลยจ้ะ แปดเก้าแปดหนึ่งได้จังไหนชนที่เก้า ชนที่เก้ากับเจ็ดเจ็ดแปดเก้าส่วนเจ็ดแปดเก้าเลย มาที่เก้าห้าเก้าห้า ตัวนี้ชนมาที่ ห้า สาม ห้า ออกไปที่ศูนย์สาม ตัวนี้ไม่ชนตัวนี้มาสาม ตัวนี้มาศูนย์ ไม่ชนจับคู่ไม่ชนกันนะคะ เลขออกไปที่สองหก ชนกันที่สองสอง ชนไปที่สองกับ ไม่มีตัวชนชนตัวเดียว ชนตัวเดียวชนตัวเดียว เลขออกไปที่หกสองกับแปดหนึ่งแปดหนึ่งชนมาที่ไม่ชนได้ตัวนี้ ไม่ชนห้าบวกเป็นสิบ ไม่ชนออกแปดหนึ่งไม่ชน มันออกเก้าแปด ชนที่แปดเก้าเลย ออกแปดเก้า ชนที่หกแปดเก้า สามตัว โอ้ยยุงกัดใช่ไหม แปดเก้าหนึ่งหก ชนมาที่หนึ่งสองสาม โอ้หนึ่งสองสามยังเยอะอยู่เลยนี่ สูตรนี้ยังชนเยอะอยู่ หกเจ็ดออกเก้าศูนย์ตัวนี้มาเก้าตัวนี้ก็มาเก้าแถมศูนย์ด้วย ชนไปที่เก้าศูนย์หนึ่งสามตัวเลย <laughs> นึกว่ามันจะชนน้อยเอาศูนย์นี้ลงจะชนน้อยยิ่งชนเยอะ เก้า เก้าหกเก้าสาม ศูนย์เหมือนเดิมเก้าศูนย์หนึ่ง ชนน้อยๆชนน้อยๆได้หกชุดคุณได้นี่ เก้าสามหกศูนย์สี่ ฝั่งนี้มีศูนย์ฝั่งนี้ก็มีศูนย์ ศูนย์ไปสองหางคือหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ออกศูนย์สี่ อันนี้ชนไปที่ ออกศูนย์สามศูนย์ที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สองหางเหมือนกันศูนย์หนึ่ง อันนี้ชนไปที่ สามหก สาม สามไม่ชนชนตัวเดียว ชนสามตัวเดียว อันนี้ ออกไปที่สี่หนึ่ง ชนไปที่สี่ อีกสูตรนึงจะชนที่เก้า กับศูนย์นะ ชนสี่ตัวเดียว สองสามสี่ตัว ชนไปสามตัวเลย สองสามสี่สองสามสี่แต่สี่มาได้ ตัวนี้ชนมาที่ หกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดนะคะเก้ามีไหม สี่ห้าเก้า หกตัวนี้ชนไปที่หกเจ็ด หกเจ็ดมันจะมาตัวไหนมันชนไปที่หกเจ็ดแล้ว หกเจ็ดคือเขียนไว้แล้ว บ่แม่นเลขเจ็ดหกเด้อ เขียนเขียนไว้เลย <laughs> เขียนไว้ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ ลบออกก่อน สิบหกนาทีเลย ไม่ใช้เวลาเยอะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นส่วนหลักสิบมา ส่วนที่หกกับเจ็ดเด็กงวดนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ขอบคุณผู้ที่รับชมค่ะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า